สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยค่ะลูกค้า วันนี้นะคะ ลูกค้าขอแจ้งก่อนเลยตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ดอกเบี้ยโดนใจของเรานะคะ ตอนนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ซีเรียสในส่วนของเรื่องดอกเบี้ยนะคะ อยากได้รถดอกเบี้ยถูกๆผ่อนน้อยๆสบายๆนะคะ ตอนนี้ค่ะลูกค้าเรามีดอกเบี้ยจัดมาให้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ 48 งวดนะคะ ดอกเบี้ย 2.59 ค่ะลูกค้าตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้านะคะอยากจะผ่อนแบบยาวๆนะคะ อยากได้ดอกเบี้ยถูกๆเหมือนกันน้องจำจะได้ไหมนะคะ ตอนนี้นะคะ 84 งวดลูกค้าได้ดอกเบี้ย 2.99 ตลอดอายุสัญญานะคะ จะบอกได้เลยว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเลยเอาน้องคันนี้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ TOYOTA YARIS ATIV นะคะ เครื่องยนต์ 1.2 ตัว ENTRY ปี 2021 ค่ะลูกค้า คันนี้นะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวน้องจำพาไปชมในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนอยู่นะคะ ลูกค้าไฟหน้าค่อนข้างยาวแล้วก็ดูสวยมากๆเลยนะคะ ดีไซน์ทรงสปอร์ตเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ กระจังหน้านะคะ ตัดด้วยสีดำนะคะ มีลายโครเมียมเข้ามาแทรกซ้อนด้วยนะคะ ลูกค้าค่อนข้างสวยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะลูกค้าขับไปอีก 10 ปี 20 ปีดูไม่เก่าเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ลูกค้าจะได้ล้อกระทะแบบนี้ฝาครอบไปนะคะ ลูกค้าแล้วก็ในส่วนของถัดมาด้านบนค่ะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยว ในส่วนของด้านข้างนะคะ ดีไซน์ค่อนข้างสวยเลยนะคะ มีกันสาดให้กันถึง 4 จุดเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะแต่เราจะพาไปชมในส่วนของด้านหลังนะคะลูกค้าด้านหลังค่ะ Yaris ATIV เนี่ยไฟหลังค่อนข้างสวยมากๆเลยนะคะ ดวงใหญ่แล้วก็ยาวสวยดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนช่องเก็บสัมภาระด้านในนะคะ ลูกค้าดีไซน์ค่อนข้างสวยแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าด้านในเนี่ย กว้างขวางด้วยสำหรับลูกค้าที่เดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะว่าจะจุของได้น้อยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะในช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะคะ ลูกค้าสามารถ ขนของได้แบบจุกๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ของเขานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวช่วยฉุกเฉินให้แทนนะคะ จะไม่มียางอะไหล่มาให้นะคะลูกค้าบางท่านอาจจะเฮ้ยตกใจทำไมมียางอะไหล่มาให้นะคะลูกค้าเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนด้านในบ้างดีกว่านะคะ ว่าตัว ENTRY อะค่ะมีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ในแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ค่ะเลขไมล์อยู่ที่ 1,954 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างน้อยเลย รถปี 2021 นะคะ ลูกค้าในส่วนของออปชันที่คันนี้ให้มานะคะพวงมาลัยแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถรับโทรศัพท์แล้วก็ควบคุมในส่วนของเครื่องเสียงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยตัวนี้ที่ให้มานะคะแอร์แบ็กคู่หน้าเลยนะคะ แล้วก็ระบบน้ำลื่นไถลนะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางค่ะ เครื่องเล่นความบันเทิงตัวนี้ให้มาแบบครบครันเลยนะคะ ลูกค้าสามารถรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้จากคอนโซลกลางได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าแล้วก็ในส่วนของแอร์ตัวนี้จะเป็นแอร์แบบ manual ให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็มาในส่วนของเบาะค่ะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ตัดด้วยลายกราฟิกสวยๆนะคะ สีน้ำเงินนะคะ สภาพเบาะเนี่ยยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้สภาพคือพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ และถัดมาในส่วนของด้านหลังค่ะลูกค้าด้านหลังนะคะพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะคะเป็นรถซีดานที่ด้านหลังน่าจะมากเลยนะคะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ นะคะเดี๋ยวน้องแจ๊คพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะเครื่องนะคะอย่างที่จำแจ้งไปทุกๆคลิปนะคะ รับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมและต่อภาษีคัดกรองเลขไมล์แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้สภาพบอกได้เลยนะลูกค้าเทียบป้ายแดงได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ในส่วนของฝากระโปรงค่ะ ลูกค้าตัวนี้นะคะน็อตไม่มีขยับเลยทั้งสองด้านนะคะ ลูกค้าแล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องค่ะ ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ผ่านการใช้งานมาถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะบอกได้เลยนะว่าสภาพคือสวยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 455,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจะได้ดอกเบี้ยถูกๆไปด้วยนะคะสำหรับใครอยากจะผ่อนน้อยๆ สบายๆ ได้ปีน้อยๆ ดอกเบี้ยถูกๆนะคะ 48 งวด ดอกเบี้ย 2.59 ตลอดอายุสัญญานะคะหรือจะผ่อนยาวๆนะคะ เพื่อที่จะผ่อนสบายๆ แต่ก็อยากได้ดอกเบี้ยถูกเหมือนกันน้องจ๊บเอาไปเลยค่ะลูกค้า 2.99 ค่ะ โปรโมชั่นนี้นะคะ ลูกค้าได้ตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ลูกค้าเป็นแคมเปญดีๆนะคะ ที่อยากจะคืนกำไรให้กับลูกค้านะคะสำหรับใครนะคะอยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ สามารถเข้ามาชมได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะคะ ของเรามีทั้งหมด 4 สาขานะคะ เพชรชะอำหัวหินราชบุรีนะคะ หรือจะติดต่อช่องทางออนไลน์ของเราก็ได้นะคะ มีทั้งหมด 5 เพจนะคะ มีเพจสำนักงานใหญ่ เพจเพชรบุรีชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องจ๊ำนะคะ แล้วก็เจ้า TOYOTA YARIS ATIV เครื่องยนต์ 1.2 ตัว ENTRY ปี 2021 คันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ